ก็กลับดึกถ้ามีเขาเอาใจใส่จะดีใจดึกยังไงก็คงไม่แคร์เดินด้วยกันไม่กลัวแน่ๆจะยอมดูแลก็จะยกหัวใจให้เลย รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนที่จะมีแก่ใจของฉัน มีแค่ใจไปไหนไปกัน ก็กลับดึกก็เลยนึกไปเรื่อยเปื่อยเหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวัน เดินเข้าไปหัวใจมันสั่นถ้ามีใครเดินอยู่กับฉันก็ถึงบ้านสบาย หน้ามันมาก แม่ไปคุมลูกเดี๋ยวนี้เลย เอาไม้ไปด้วย เร็วๆ รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนที่จะมีแก่ใจกับฉัน เอาหน้ามันๆหน่อย ไปไหนไปกัน จะเปรี้ยวจะดึกก็ไม่กลัว ก็กลับดึกก็เลยนึกไปเรื่อยเปื่อยเหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวัน เดินเข้าไปหัวใจมันสั่นจะมีใครเดินอยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย แม่มาดิแม่น่ะเร็วๆเดินอยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย จะมีใครเดินอยู่กับฉัน คงถึงบ้านสบาย เออเซ็กซี่จริงๆ พ่อพ่อมานิด ไม่จะให้แต่ตุ๊กตาอย่างเดียวได้ยังไง
เอาแล้วของเราล่ะ
เอาอ๋อเราก็เต้นเหมือนกันใช่ไหม ไม่แล้วเราร้องเราต้องได้ติ๊บนะจริงๆแล้วอ่ะ เร็วๆร้อยหนึ่งเลย ไม่เป็นไรไม่เอา